อันนี้เป็นนกคารม
ครับมีขัดมีหนุน
มีขัดมีหนุนแต่ไม่ใช่ยังไม่เคยต่อ
ครับมันเป็นนกต่อเก่าเขาแต่
ครับมี เฉลยมากพอสมควรนะครับที่ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาชมนกบ้านน้องนะครับ ว่าจะมาหลายวันแล้วแต่ไม่มีเวลามาก็เพราะ ฝนตก ถนนขาดนะครับโนรูขนาดไม่มีรูนะครับยังขนาดนี้ถ้ามีรูจะขนาดไหนอ่ะวันนี้ก็มาคุยกับน้องเขาว่า นกเขามีอะไรบ้างนะครับนกมีประเภทไหนนะครับมี1กุก2กุก3กุกนะครับมีคูอ่างมีไหม
ไม่มีครับไม่มี
คูอ่างไม่มีแล้วก็ เป็นเทพก็มี ยกปีกอยู่ยกบ่อยไหม
จดเรื่อยๆนะครับบางที
จนเรื่อยๆแต่ก็ยกเนาะเอาโอเคมีเทพอ่อนๆไม่ใช่เทพ
ครับ
<laughs> ไม่ใช่เทพแก่นะครับหรือว่าชมนกครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ชมนกนะครับ
มันเป็นนกต่อนะ นกต่อเก่า
นี่ตัวนี้
เฉลยเยอะเลย
ตัวกรงแดงๆนี้นะครับเป็นนกต่อ
ตัวนี้นกต่อ
โอ้ตัวนี้
ตัวนี้นกคารม
อันนี้เป็นนกคารม
ครับมีขัดมีหนุน
มีขัดมีหนุนแต่ไม่ใช่ยังไม่เคยต่อ
ครับมันเป็นนกต่อเก่าเขาแต่ยังไม่ได้ออกต่อ
ครับ เป็นนกต่อเก่าเขาแต่เขามาอยู่นี่ยังไม่ได้ออกต่อ แต่ตัวนี้เป็นนก ต่อนะครับ เชี่ยวชาญไหม
โอ้ย เล่นมาหลายปีแล้วครับ
โอ้เล่นมาหลายปีแล้วเชี่ยวชาญก็คือถ้า เชี่ยวชาญก็บอกว่าเชี่ยวชาญนะครับไอ้เจ้านี้ผมอยู่กันมาโอ้โห หลายสิบปีครับหลายสิบปีคุยกัน มาแต่ไม่ได้ค่อยออก คลิปเท่าไหร่นะครับเขาไม่ค่อยอยากออกคลิปเท่าไหร่ ตัวนั้นคือตัวด้านใน
นี่อยู่ตันครับ
นี่คือดิวตันครับตัวนี้ดิวตันเสียงเกือบใหญ่
ครับ
เนาะอ่ะเดี๋ยว ดูว่าจะจวดหรือเปล่าตอนนี้มามืดมากนะครับถ้ามาแต่เช้าก็ฝนตกฝนรินนะครับก็เลย ฝนหยุดค่อยมาครับ นี่ดูดิวตันจะจวดหรือเปล่าเอาดินลงมาดูหน่อยจี ต่อดินก็มีนะครับใครสนใจ ต่อดินเนาะก็ ไปนะครับไปถ้า ใจตรงกันนะครับ พอไปพอมานกก็ไม่ขันเลยทีนี้ไม่คูเพราะว่ามันเย็นแล้วครับ6 โมงอันนี้6 โมงเย็นนะครับ อาจจะจวดหรือเปล่า ดู ดิวตันไม่เอาแล้ว น่าจะเช้านี้น่าจะดีกว่านี้ ดูครับ ดูต่อดินนะครับ ตัวนี้ ดูก่อน ว่าจะยังไงนะครับ เอาตัวเทพมาดูหน่อยมันยกไหม ลองเอามาดูสิ ตัวเทพถ้ายกก็โอเคถ้าไม่ยกก็แต่เจ้าของเขายืนยันว่ายกนะครับยืนยันว่ายกแต่
ถ่ายคลิปไปอยู่
มีคลิปอยู่นะครับเดี๋ยว ว่าวันนี้จะยกหรือเปล่าเอาไว้กลางเลย จะยกทางไหน ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง FC นะครับที่ ติดตามจักรพงศ์นะครับด้านแฟนเพจเฟซทางด้านปุ๊บนะครับก็ขอขอบคุณครับกำลังแรงใจอยากจะได้นกอะไรนกแบบไหนนะครับ นกจวดๆนะครับ นก ต่อที่ พอสมควรนะครับมี เฉลยมากพอสมควรนะครับที่น้องเขาเล่นเจ้านี้คือเขาเล่นคือคัดมานะครับคัดมาเล่น ถ้าถูกใจไกลแค่ไหนก็ไปนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องที่ให้ความเมตตาทางด้านเศร้าด้านพเนียดนะครับจะเป็นเศร้าพเนียดดินดำข้าวขัดนะครับตอนนี้ข้าวขัด ดินดำนะครับยายทาครับโมสต็อกที่ยังอยู่เยอะอยู่นะครับพรุ่งนี้ผมจะเริ่มดำเนินการนะครับเพราะว่าฝนน้ำท่วมทำอยู่ในบ้านนะครับทุกครั้งทำอยู่นาท่วมลงนะครับก็ต้องทำอยู่ทุ่งนานะครับ อ่ะ อย่าลืมนะครับนกจวดๆนะครับมากมายนะครับทัก มาว่าต้องการสเปคไหนนะครับ นกไม่คึกไม่ขันละเพราะว่าตอนนี้จะนอนละดูท่าทีจะนอน นี่ครับตัวนี้ คืออะไร
มีนกต่อสองกุ๊กเลย
นกต่อสองกุ๊กเต็ม สองกุ๊กเต็มใช่ไหม
ครับสองกุ๊ก
สองกุ๊กเต็มตัวนี้ก็นกต่อหนึ่งกุ๊กหรือสองกุ๊ก
สองกุ๊กมีห้อย
สองกุ๊กห้อยตัวนี้หนึ่งกุ๊ก ตัวเทพ
นิเทศ
สองกุ๊กหนึ่งกุ๊ก นี่ครับตัวนี้ก็คือดิวตัน
อยู่ตัน
ดิวตันมันลูกผสมหรือลูกป่าดิว
ลูกป่าครับ
ป่า เดี๋ยวลูกไอ้ดิวตันนะครับก็สวยครับ
ป่าเป็นนกต่อ
ตัวนี้ก็คือดิวตันคือกันใช่ไหม ดิวตันเชียงเล็ก ครับก็โอเคครับตัวนี้ นกเชื่องเชื่องทางนั้นอยู่ใกล้ๆครับ ตัวนี้คือ
ต่อดินก็ได้
นก ต่อดินนะครับได้เฉลยมาแล้ว
ครับได้เฉลยมาแล้วอยู่กับเขามันหลายตัวอยู่เพิ่ง
เล่นแล้วครับ
อยู่กับเราเพิ่ง
ครับ โอเคครับก็ชมนกแล้วนะครับก็ ไปชมน้ำท่วมนะครับทุ่งนาจักรพงศ์นะครับเป็นเหตุการณ์จะเป็นแบบไหนพี่น้องก็ ติดตามดูนะครับว่ารถจักรพงศ์อยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้ยังเอาขึ้นมาไม่ได้เลยครับนี่หลังรถ นะครับต้องขาดตรง หิน กองหินหลวงพ่อ เนี่ยหลังรถขาดตรงนาตะโพดป่ากล้วย นี่รถเรา ครับรถเรา คงไม่เป็นไรครับ เพราะว่าน้ำมันบ่าออกตรงข้างนั้น ไม่คงไม่นั่นหรอกครับ ปลอดภัยไม่เป็นปัญหา เดี๋ยวผมจะเพื่อความมั่นใจ จะ มัด รถใส่ต้นพยุงไว้ จะได้พยุงกันครับ ไม่เป็นปัญหาครับ แม่ยานางช่วยคุ้มช่วยคุ้ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรถเยอะแยะครับ ช่วยคุ้มครับ ครับนี่ครับน้ำแม่น้ำป่าสักครับวัดวารีล้อมนะครับ รถผมออกมาไม่ได้ ผมต้องมัดใส่ต้นพยุงนะครับ ต้นพยุงต้นขนุนอยู่นั่นครับ ไม่เป็นไรครับ ตรวจสอบดูแล้วปลอดภัย รถเทวดาครับ ไม่ต้องห่วงครับจวดๆครับ เนี่ยทางครับ ทางที่ไปนานะครับ นาจักรพงศ์นะครับ ก็ สำหรับพี่น้อง FC ที่ ตอนนี้จักรพงศ์ก็ไม่ได้ค่อยอัปเดตเรื่องนกเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้น้ำท่วมนานะครับ ดูครับทางไปนา มาแรงมากนี่คือแม่น้ำป่าสักครับสูงกว่าพื้นนาเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ผม เดินมารถผมก็อยู่ในนาเมื่อกี้เนี่ย ไปผูกไว้แล้วไปผูกมัดใส่ต้นพยุงไว้นะครับ พยุงข้างวัดนะครับเอามาไม่ทันออกไม่ทันมาเมื่อคืนมาแรงนะครับ มาโดมา อย่าไปใกล้ เมื่อกี้นี่ตกน้ำเกือบตายเนี่ยไอโดขุนศึกคู่ใจ ครับ ก็ระมัดระวังเอา จะพาขึ้นบ้านครับ ไม่มีคนเอาข้าวไม่ให้กินลำบาก ก็ ค่อยๆไปอย่าไปใกล้ เดี๋ยวน้ำลายฟูมปากเลย ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ทั่วประเทศที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับ นี่คือพายุโนรูนะครับ สร้างความเสียหายถนนใกล้จะขาดแล้วครับ ตรงนี้ครับ ถนนเข้านาจักรพงศ์ มาได้สัญจรได้ก็น่าจะเป็นแต่ รถมอเตอร์ไซค์ก็น่าจะ ยากหน่อยครับต้องเสียหายพอสมควรนะครับ ทางเข้าวัด ก็ นี่ครับ นี่สูงกว่า นานะครับ เยอะนะครับ แม่น้ำป่าสักล้นขึ้นมา แม่น้ำจาก จังหวัด ไหลมาจากทางภาคอีสานจากทางเหนือนะครับ ทาง <coughs> จังหวัดเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ทั่วประเทศที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทราบเป็นพะเนียดตอนนี้ นกก็ยังมีนะครับ นกก็อยู่ทุ่งนา มาเที่ยวมาดูนกนะครับ มาดูนกมาดู ความเรียบร้อยนะครับ มาดูหมาไม่ได้กินข้าวแต่เมื่อวานนี้ครับ ก็ โดมา เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ไปเจออะไรก็ไม่รู้ครับ อยู่ มาดูมาเร็ว หมดแรง อยู่ในนั้นริมแม่น้ำนะครับน่าจะเป็นกระรอกกระแตหรือ สัตว์ต่างๆอ้าวมาเร็ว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  อ่ะ นี่ครับ ต้องค่อยๆไปครับระมัดระวังนี่ตรงนี้แรงมากครับไม่มีต้นไม้กั้นนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับฝากติดตามฝากกดติดตามกด subscribe จักรพงศ์หน่อยนะครับ ไม่ว่านกก็ยังมีอยู่นะครับพี่น้องท่านไหนอยากจะช่วย จักรพงศ์ก็ สั่งได้นะครับสั่งนกได้พอได้ ค่า อาหารการกินหน่อยครับเพราะว่า นกเอ้าหมาไปไหน ก็ คงจะ ออกไปไหนมาไหนลำบากอยู่ครับ ทางยากทางตัดขาดแล้ว ครับ ก็ คุยมานานพอสมควรครับ ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไง ล่าสุดอัปเดตยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งพี่น้องอีกทีนึงว่าเสียหายแบบไหนนะครับ โอเคครับครับสวัสดีครับ